สวัสดีครับ วันนี้เห็นผมอยู่อู่ครับแน่นอนครับ เอาเจ้า BMW Series 7 มาเช็คระยะที่ RR รถ Runner วันนี้ก็เลยถือโอกาสที่เช็คระยะนั้นก็เลยมารีวิวแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องไส้กรองของรถยนต์กันบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเช็คระยะกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังครับว่าไส้กรองของรถคันหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ชิ้นชิ้นไหนบ้าง และแต่ละชิ้นนั้นควรจะเช็คหรือควรจะเปลี่ยนที่ระยะทางเท่าไหร่ครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครับงวดนี้เลือกใช้นะครับเป็นโมตุนลองดูลองของดูนะฮะเดี๋ยวใช้เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอลองวิ่งดูสักเดือนหนึ่งในสภาพต่างๆแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนคลิปนี้เรายังเน้นที่ไส้กรองอยู่ฮะ แต่ก่อนจะไปถึงความรู้แบบเน้นๆ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทเสรีวัฒนาเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดที่สนับสนุนเราในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าอะไหล่รถยนต์ต่างๆ ทั้งยุโรปและญี่ปุ่น รวมถึงไส้กรองในคลิปนี้นั้นสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage มาเล่ประเทศไทย by SWE หรือเข้าไปทางหน้าเว็บไซต์เพื่อดูตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ทั่วประเทศครับ แบ่งเป็นเขตเป็นภาคให้เราดูอย่างชัดเจนนะครับ ท่านจะได้สินค้าที่เป็นของแท้ได้มาตรฐานนำเข้าโดยบริษัทเสรีวัฒนาครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับเวลาเอารถไปเช็คระยะไป service นั้น คงไม่ค่อยมีใครจะแจ้งช่างว่าต้องการไส้กรองยี่ห้ออะไรใช่ไหมครับเพราะว่าทุกคนคงคิดว่าไส้กรองก็คือไส้กรองแหละมันคงไม่ได้มีผลอะไรมากนักแต่รู้หรือไม่ฮะว่าไส้กรองหลักร้อยหลักพันบาทนั้นส่งผลต่อการใช้งานของรถยนต์คุณมากกว่าที่คุณคิดไส้กรองที่ดีจะยืดอายุการทำงานของรถยนต์ของท่าน อีกทั้งยังทำให้เครื่องยนต์ท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใครที่ติดตามผมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่ารถปั้นทุกๆคันนั้นถ้าเป็นไปได้ ผมจะใส่แบรนด์มาเล่ตลอด มาเล่เป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันที่มีประวัติอย่างยาวนาน ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์มากมายจนบางทีเราคิดไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะไล่มาตั้งแต่ลูกสูบแหวนสูบก้านสูบไส้กรองรถยนต์ทั้งคันหม้อน้ำก็ทำวาล์วน้ำก็ทำ oil cooler ก็ทำนะฮะปั้นไปเลยแล้วกันเห็นไหมแกะออกมาเนี่ยหม้อน้ำติดรถมาเป็นมาเล่ลามไปถึงอุปกรณ์แอร์ต่างๆมากมายนะ Evaporizer Condenser Blower มีเกือบหมดรวมไปถึงพวกพัดลมไฟฟ้ามากมายจนเพื่อนไม่น่าเชื่อนะครับว่าในรถเรานั้นมีแบรนด์มาเล่ติดออกจากโรงงานประกอบรถยนต์มากมายขนาดไหนรู้หรือไม่ครับรถยนต์ของท่านนั้นมีไส้กรองทั้งหมดกี่ชิ้นครับเอาหลักๆก่อนนะฮะมี5ชิ้น 1 คือไส้กรองน้ำมันเครื่อง 2 ไส้กรองอากาศ 3 คือไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง 4 คือไส้กรองน้ำมันเกียร์และ 5 คือไส้กรองห้องโดยสารหรือว่ากรองแอร์เริ่มจากชิ้นแรกคือไส้กรองน้ำมันเครื่องอันนี้หลักๆง่ายๆเลยกรองน้ำมันเครื่องทำหน้าที่หนักหนาสาหัสกว่าที่ทุกๆคนคิดนะครับกรองน้ำมันเครื่องมีหน้าที่กรองก่อนกรองเศษโลหะเศษสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เกิดจากการหมุนเกิดจากการขยับในตัวเครื่องยนต์ซึ่งแม้จะมีน้ำมันหล่อลื่นไปทำให้มันลดการสึกหรอแต่มันจะเกิดการสึกหรอขึ้นมันจะมีเศษเล็กๆโลหะเล็กๆเนี่ยเป็นผงที่เราแทบจะมองไม่เห็น ก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องจะคอยกรองดักวัสดุแปลกปลอมพวกนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันวนกลับเข้าไปในระบบ ซึ่งรถเราจะมีปั๊มน้ำมันเครื่องอยู่ตัวนึงจะคอยปั๊มน้ำมันเครื่องวนไปวนไปวนจากตัวน้ำมันเครื่องขึ้นมา ผ่านไส้กรองน้ำมันเครื่องเพื่อกรองทำความสะอาดแล้วก็วนกลับเข้าไปในระบบ ดังนั้นกรองน้ำมันเครื่องลูกเล็กๆเนี่ยหลักร้อยบาทเนี่ยมันทำงานเกือบตลอดเวลาที่ท่านสตาร์ทรถนะฮะ แล้วนอกจากที่เขาจะต้องคอยกรองเศษต่างๆเล็กๆแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือถ้ากรองไม่ดีเนี่ยคือมันแน่นเกินไป น้ำมันเครื่องที่วิ่งผ่านเนี่ย ค่าหรือว่าแรงดันเขาเนี่ยจะไม่ได้ตามที่เครื่องยนต์ต้องการ จะเกิดอาการน้ำมันเครื่องขาดตอนก็ได้ พอมันขาดตอนปุ๊บเนี่ยเครื่องของท่านก็จะสึกหรอเร็วกว่าปกติเห็นไหมครับ กรองน้ำมันเครื่องง่ายๆ แค่นี้เนี่ย มันทำหน้าที่ต้องละเอียดพอ แต่ต้องไม่แน่นเกินไป อีกทั้งตัวกระดาษหรือว่าตัวผ้ากรองนั้น จะต้องได้คุณภาพ จะต้องทนความร้อน จะต้องทนแรงดันของปั๊มน้ำมันเครื่อง และจะต้องอยู่กับเราให้ได้ถึงประมาณ 10,000 กิโลเป็นอย่างน้อย นี่แหละฮะของราคาไม่กี่ร้อยบาท แต่ เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญมากๆเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันนอกหลังกล้องเนี่ยคุยถึงเรื่องระยะของ
ครับ
BMW
ครับครับ
ผมเห็นบางคันเนี่ยขึ้นระยะเช็คระยะเนี่ย10,000 โลบางคัน
ครับ
8,000 บางคัน 12,000 คือเราตั้งได้ไหมหรือว่ามันเป็นที่รุ่นรถ
เออจริงๆมันปรับได้แต่ว่ามันจะเป็นค่าโรงงานมาในแต่ละคันมันจะไม่เท่ากันแต่ในรุ่นใหม่ๆอย่างพวก F Series อะครับมันจะอยู่ราวๆประมาณ10,000ถึง12,000
แล้วเห็นนนท์บอกว่าบางทีมันไม่เป๊ะใช่ไหม
อ๋อไอการคำนวณตัวนี้ไม่เป๊ะครับ
อ่าฮะ
คือเหมือนกับเรา reset แล้วมันขึ้นอาจจะขึ้นไปสมมุติว่าเอาเลขกลมๆเป็นที่10,000แล้วเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆจนถึงกำหนดเตือนเปลี่ยนถ่ายในรอบต่อไปตัวเลขอ่ะมันจะไม่
ที่เราจดไว้คราวที่แล้วกับเลขหน้า
อ่า กับการเลขหน้าปัดอ่ะมันจะไม่ใช่10,000บางคันอาจจะเหลือแบบ9,500
แผงหน้าปัด
9,000
เพราะว่า
8,500มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในการจราจรที่ติดแค่ไหนในระหว่างที่เครื่องมัน run ไปอะครับระบบมันก็คำนวณตัวเนี้ยไปให้เราด้วย
อ๋อคือรถติดมันเผื่อให้ด้วย
เผื่อให้ด้วยครับ
ก็เรียกว่าเฮ้ย safety ดีเหมือนกันนี่หว่า
อ่าใช่ครับก็คือกลายเป็นว่าแล้วแต่ว่าบางทีเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ครบ10,000
อ๋อคือติดหนักๆนานๆอย่างชีวิตคนกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆหัวเมืองที่
ใช่ครับ อ่าพวกนี้จะไม่ถึงหมื่น
ติดอาจจะไม่ถึงหมื่นเป๊ะๆวิ่งทางไกลๆอันนั้นอาจจะหมื่นเป๊ะ
ใช่ครับ อาจจะใกล้เคียงเลยใช่ครับผม
อ๋อเพิ่งรู้เหมือนกัน
ครับ
ชิ้นต่อมาคือกรองอากาศในห้องเครื่องยนต์ที่สามารถที่กรองเศษสกปรกฝุ่นละอองใบไม้นู่นนี่ต่างๆเนี่ยที่เครื่องยนต์เราดูดอากาศเข้ามาเข้าหอมไหม้เพื่อจุดระเบิดทำให้เครื่องยนต์นั้นเดินวิ่งไปได้ข้างหน้านะฮะอันนี้เนี่ย ข้างหลังก็ได้เนาะ ซึ่งกรองอากาศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนทุกครั้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องแต่หลายๆคนเนี่ยแกะออกมาเนี่ยดูขาวๆไม่มีอะไรก็คิดว่าเป่าได้จริงๆถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่อาจจะไม่ได้ทุกคันอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานแน่นอนครับบางคนที่วิ่งอยู่ในทางที่มีฝุ่นเยอะและฝุ่นมีสีดินแดงลูกราถอดออกมาแล้วมันจะดูแบบชัดเจนแต่บางคนอย่างกรณีอย่างอยู่กรุงเทพอยู่เชียงใหม่อยู่เมืองใหญ่ที่เหมือนจะสะอาดแต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับช่วงนี้ PM 2.5 มันเป็นฝุ่นที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นบางครั้งอาจจะเหมือนกับแบบใช้กันได้เปล่าๆก็ได้ แต่เราอาจจะเป่าออกไม่หมด แล้วเป่าไปเป่ามาเนี่ยบางที่อาจจะพลาดเป่าใกล้ไปหรือลมแรงไปนั้น ตัวเนื้อผ้าที่เขาทอไว้เนี่ยมันอาจจะอ้า ทำให้ฝุ่นนั้นหลุดรอดเข้าไปในเครื่องยนต์ แน่นอนครับทำอันตรายกับรถยนต์ของท่านได้ แต่ มันไม่ได้ทำทันทีไงมันเป็นการสะสมอะแต่เครื่องเขาจะสึกหรอเร็วกว่ารถคนอื่น
ผมแนะนำเลยอยากจะให้เปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนถ่ายบางคนอาจจะแบบเห็นไม่ดำแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้ช่างเป่า แต่จริงๆก็เปลี่ยนเพราะข้างในเราก็ไม่มีขี้ฝุ่นเล็กๆที่มันเล็กมากมันอยู่ในกอง ซึ่งเรา ราคาไม่เท่าไหร่เราเปลี่ยนดีกว่า
คือแนะนำเป็นทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย
ใช่ครับ
เพราะจริงๆประเทศไทยช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะฝุ่นเยอะมาก
ฝุ่นใช่ครับฝุ่นเล็กๆเล็กๆเรามองไม่เห็นหรอกครับ
PM 2.5
เรามองคือมันไม่ดำจริงแต่บางทีมันมีฝุ่นอุดตันอยู่
กรองอากาศที่กรองไม่ดีฝุ่นจะเข้าไปเยอะรถท่านจะโทรมเร็วกว่าชาวบ้านกรองอากาศที่สกปรกจะทำให้รถของท่านนั้นวิ่งอืดลงนะฮะแถมกินน้ำมันมากขึ้นจุดต่อมาเป็นจุดที่เราคุยกันบ่อยๆในช่องของเราคือกรองแอร์หรือกรองห้องโดยสารนะครับที่มันจะมีแบบอาการแอร์เหม็นเปรี้ยวเหม็นอับเปิดมาฟูบแล้วทำไมแอร์ฉันมันเหม็นอย่างนี้นะฮะมันก็คือปัญหาจากกรองแอร์นั่นเองการกำจัดกลิ่นรถเหม็นนั้นทำไปแล้ว2คลิปนะครับ E90 เดี่ยวๆและพูดถึงการทำโดยรวมF30 ด้วยนะครับทั้งหมด3คลิปกลับไปดูได้นะฮะแต่วันนี้เรามาพูดถึงกรองแอร์ก่อน จุดต่อมาที่หลายๆคนยังไม่ค่อยเปลี่ยนคือกรองแอร์
อ่ากอง
แต่หลังๆมันก็เหมือนกับลูกค้ามีความรู้เยอะขึ้น
ใช่ครับ
จะ request เองแล้ว
เขาก็จะแบบเอ้ยไม่ได้เปลี่ยนนานแล้ว
ขอเปลี่ยนหน่อย
อย่างนี้ ก็ดีเพราะบางทีช่างก็ลืม <laughs> ครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าช่างบางอู่หรือช่างสมัยก่อนๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเชียร์เปลี่ยนกรองแอร์เพราะว่าเขากลัวลูกค้าหาว่าแบบหลอกขายของหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยหาเรื่องเปลี่ยนเปล่ารถฉันก็ขับดีๆแอร์เย็น
อะไรอย่างนั้นใช่ครับ ใช้มาตั้งนานปกติอะไรเงี้ย
จริงๆมันไม่เกี่ยวกับเย็นไม่เย็นนะมันเกี่ยวกับกลิ่นด้วยนะ
กลิ่นครับ แล้วก็
เนาะ
เวลาเราถอดออกมาดูครับเราจะเห็นฝุ่นที่เกาะอยู่เต็มเลย นั่นก็คือฝุ่นที่เรานั่งดมเพราะว่าอากาศมันจะวนผ่านฝุ่นตัวเนี้ยครับ
จะวนก็เป็นเรื่องอากาศมันจะเป็นถ้าเรายิ่งกดอากาศหมุนในรถยนต์ปุ๊บเนี่ยมันจะปิดอากาศภายนอกจะวนอยู่ในนั้นแหละมันก็จะดูดฝุ่นที่เราหายใจเข้าไปที่อยู่บน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ผ้ากรอง
ผ้ากรอง
และกรองแอร์เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับของมาเล่เองนะฮะก็จะมีทั้งหมด3ตัวแต่วันนี้ผมมีในมือแค่2ตัวเพราะว่าอีกตัวนึงคือหมดตัวที่ผมใช้ประจำจะเรียกว่า LAO ตัวนี้จะเป็นเรียกว่า Carmatic มันสามารถกรองเกสรดอกไม้กรอง PM 2.5 โดยที่ความเจ๋งคือกรองขนาดนั้นแล้วเนี่ยลมแอร์แทบไม่ได้เบาลงจากปกติเลยนะฮะ
อันนี้ผมใส่แอมโมเนียเข้าไปแล้ว เดี๋ยวพี่ลองดมอันนี้ก่อน อันนี้คือผมใส่แอมโมเนียไปพี่ลองดมดูเลย ไม่มีกลิ่นเลย
ใส่เลยครับใส่เลย
แอมโมเนีย
ใช่
อันนี้พี่ลองดมอันนี้ผมใส่แอมโมเนียอันนี้คือกรองทั่วไปนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ของเรามีแรงไหมครับ
อืม ไม่ดีต่อสุขภาพเลย <laughs> อ๋ออันนี้มันมีแอมโมเนียอยู่ใน
ใช่ ผมใส่แอมโมเนียอยู่ชั้นล่างหมดเรียบร้อยแล้วครับผมพ่นเข้าไปแล้วแต่ทีนี้ก็คือมันชั้นเดียวกันพี่ลองดูดีๆมันชั้นเดียวกันมันไม่ได้แบ่งเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ ก็คือมันดูดกันก็คือมันขึ้นมาทั้งอันอยู่แล้ว
อืม
แต่ตัวนั้นช่วงนี้เรียกว่าของหมด ดังนั้นเนี่ยตอนนี้จะมีให้ดู 2 ตัวก็คือเป็น LAK LAK นี้จะเรียกว่ากรองคาร์บอน คาร์บอนนี้ทำหน้าที่ดักกลิ่นครับ พอมีกลิ่นเนี่ยมันก็จะดักไว้เหมือนใครที่มีตู้เย็นที่บ้านแล้วมันมีกลิ่นพวกกลิ่นคาวของอาหารจะเอาถ่านไปใส่ คล้ายๆกันครับ ตัวนี้แหละจะคอยดักกลิ่น แล้วก็กรองอากาศของท่านนะครับ ที่ blower air นั้นดูดอากาศวนในรถเนี่ยฝุ่นในรถนู่นนั่นนี่กินนั่นกินนี่มีกลิ่นนู้นกลิ่นนี้เนี่ยมันจะคอยดูดแล้วก็ผ่านกรองแอร์ครับเข้าไปพัวแล้วออกมาเป็นอากาศที่สะอาด วนกลับให้เราหายใจ เพื่อนๆใช้ชีวิตอยู่ในรถเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งหลายชั่วโมง อย่าไปประหยัดกับมันครับ เปลี่ยนทุกปีและเปลี่ยนของดีนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้คุณลักษณะที่ดีเหมือนแคเมติกที่สามารถกรอง PM 2.5 ได้กรองเกสรดอกไม้ได้แล้วมีสารยับยั้งแบคทีเรียนั้น ก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวใหม่คือ LAK และมีตัว P ห้อยท้าย ซึ่งลักษณะผ้าเขาครับจะเคลือบด้วยสารสีเหลืองเพื่อที่จะแยกแยะออกจากตัวคาร์บอนนะฮะจงใจทำสีเหลืองไว้ให้รู้ว่าตัวนี้คือ LAKP ที่กรอง PM 2.5 ได้แล้วกรองเกสรดอกไม้ได้ นี่ LAK ธรรมดาที่เป็นคาร์บอนนะฮะแต่นี้ฟีเจอร์จะต่างกัน ความหนาของตัวผ้ากรองนั้นอาจจะดูว่า LAK ตัวนี้นั้นหนากว่า ตัวนี้อาจจะบางกว่า ซึ่งจริงๆ แล้วประสิทธิภาพการใช้งานนั้นแทบไม่แตกต่าง แน่นอนครับตัวนี้ถูกกว่า ถูกกว่าไม่ได้บอกว่าห่วยกว่านะครับ ถูกกว่าเพราะว่าเขาผลิตในประเทศไทย ผลิตในประเทศไทยเนี่ยหลายๆคนอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ คือเท่าที่ทราบมาเนี่ยตัวผ้านะฮะนำเข้ามาจากมาเลยุโรปนำเข้ามาแล้วมาเข้าโรงงานประเทศไทยเพื่อจะพับจีบแล้วก็เข้าข้างครับ แล้วก็ใส่กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วขายในประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับคนที่ต้องการกรอง PM 2.5 นะฮะแล้วก็กรองเกสรดอกไม้พวกคนที่เป็นภูมิแพ้นั้นตัวนี้ค่อนข้างเหมาะตัวต่อไปครับคือกรองน้ำมันเชื้อเพลิงกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นแบ่งเป็น2ส่วนครับ
ของดีเซลเนี่ยมันจะเปลี่ยนง่ายกว่าแล้วคือในระบบของศูนย์เขาจะมีกำหนดเปลี่ยนที่แน่นอนเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับของศูนย์เขาจะแจ้งเลยว่าทุก50,000โลเขาจะให้เปลี่ยนกรองโซล่า
ขอสักทีหนึ่ง
ใช่ครับผมซึ่งในตำแหน่งของมันนะมันจะอยู่ใต้ท้องรถตรงแถวใต้เบาะคนนั่ง
ออกขึ้นท้อยมาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ฝั่งซ้ายมือใช่ครับ
ออกอยู่ฝั่งอยู่ล้อฝั่งซ้ายอยู่กลางรถ
ครับใต้ก็คือใต้เบาะคนนั่งตำแหน่งประมาณช่วงนั้น
อ๋อก็คือจะมีท่อจาก
ครับ
ถังน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับวิ่งผ่านมา
ลากมาแล้วก็จะเป็นกรอบพวกสปินออนใช่ไหมทุกๆ 50,000ควรจะเปลี่ยนก็เรียกว่าระยะใกล้ๆกับน้ำมันเกียร์
ครับผม ใช่ครับ ใกล้ๆกันใช่ครับก็คือโดยประมาณก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสัก4 รอบโดยประมาณนั้น
แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่าทันทีหนึ่งกรองโซล่าคือกรองดีเซลนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลแล้วถ้าเป็นเบนซินล่ะ
ครั้งหนึ่ง ใช่ครับ เบนซินนี้จะยากกว่าก็คือมันไม่ได้มีกำหนดที่แน่นอนตายตัวเพราะว่า
อ๋อซื้อสูตรไม่ได้ระบุไว้ต่างจากดีเซล
ไม่ได้ระบุ ใช่ครับคือเขาจะระบุเหมือนเป็นตัวแค่เป็นเหมือนตรวจเช็คแต่ว่าคือจริงๆโดยทั่วไปถ้ามันไม่ได้มีอาการอะไรก็คือไม่ค่อยได้เปลี่ยน
มันเปลี่ยนยากกันเยอะไหมมันอยู่ที่เดียวกันปะ
เปลี่ยนไม่ครับรุ่นใหม่ๆมันจะอยู่ในถังน้ำมันเลย
อยู่ในถังน้ำมันต้องรื้อเบาะคนนั่งด้านหลังออก
ใช่ครับ ต้องเปิดเบาะครับ
แล้วก็เปิดฝา
แล้วก็เปิดฝาปั๊มติ๊กขึ้น
ปั๊มติ๊กขึ้นแล้วก็อยู่ในชุดปั๊มติ๊กอยู่ในถังนั่นแหละ
แล้วก็จะอยู่ใช่ครับอยู่ในถังด้วยกันประเด็นแรกคือมันเป็นการเปลี่ยนที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะมี อุปกรณ์อย่างอื่นเสียหายตาม
หรืออาจจะมีเหล่นลงไปใน
ใช่ใช่ครับ
ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเราด้วยแต่ถ้าเกิดอย่างที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยก็จะเป็นกรองของมาเล่ที่จะเป็นกรองโซล่านะครับ
ใช่ครับ ครับ ของมาเล่ ที่เป็น OEM เลย
ตัวนี้ใส่อันนี้เป็น N47 ใช่ปะใช่
ใช่ครับ
N47
N47 ครับผม
นี่เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ตัวนี้พันกว่าบาทครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยเปลี่ยนไปเถอะ
มันต่างกันเยอะเลยใช่
ราคาไม่หนีกับกรองอากาศไอกรองอากาศเลยนี่
พอๆกับกรองอากาศเลยใช่ครับผม
ฉะนั้นเปลี่ยนได้เปลี่ยนเพราะว่าจริงๆกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีผลต่ออัตราเร่งการกินน้ำมันด้วยถูกไหมถ้ากรองมันตันก็กินน้ำมันมากขึ้นเร่งไม่ออก
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าในเคสที่แบบเยอะจริงๆอันนั้นก็คือไฟเครื่องโชว์เลยอ่า
ไฟเครื่องโชว์เลยใช่ไหม
ก็คือมันมีความผิดปกติเรื่องแรงดันน้ำมันก็มานั่งเช็คหัวฉีดเช็คอะไรกัน
อ๋อมันดันไม่ไปเพราะว่ามันตันอยู่
ใช่ครับมันตันอยู่ข้างใน
แล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องเบนซินที่เมื่อกี้บอกว่าทางระบบของ BMW เนี่ยให้เราเช็คตามอาการเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างที่ต้องเช็คไส้กรองเบนซิน
ใช่ ในเคสที่กรองเบนซินมีปัญหาก็จะคล้ายๆกันก็คือมีอาการสะดุด
กดแล้วมัน
อย่างเช่นคือจังหวะคือขับปกติมันก็ไม่มีอะไรพอขึ้นทางด่วนมีขึ้นเนินกดคันเร่งส่งปุ๊บเนี่ยพอรถเริ่มมี load ใช้ torque เยอะๆก็มีอาการสะดุดเบาๆใช่ไอ้พวกนี้บางทีมันเกิดจากกรองเบนซินที่มันตัน
อ๋อ ไฟเครื่องโชว์ไหม
โชว์ครับ
เสียบคอมเจอไหม
เจอมันจะฟ้องเป็นพวกแต่ฟ้องเนี่ยบางทีมันไม่ได้ฟ้องแรงดันน้ำมันโดยตรงมันไปฟ้องบางทีฟ้องอากาศฟ้องน้ำมันฟ้อง misfire
คือจะต้องอู่ที่เชี่ยวชาญอ๋อ misfire ก็ฟ้อง
คือต้องมางมหา
misfire ด้วย
ใช่ครับพอน้ำมันไม่พอมันก็ misfire เหมือนกันใช่ครับผม
บางคนก็ไม่รู้ก็ไปเปลี่ยนคอยซะ
ก็ไล่เปลี่ยนคอยเปลี่ยนหัวเทียนเช็คหัวฉีด
โอเค
แล้วก็สุดท้ายก็กรองเบนซิน
ต่อไปที่กรองเบนซิน
หาย
ในส่วนสุดท้ายคือส่วนของกรองเกียร์นะกรองเกียร์เนี่ยเดี๋ยวให้คุณนนท์เล่าเหมือนเดิมแล้วกันชิ้นที่5นะครับที่ทุกคนที่สาย
ครับ
BM จะรู้กันอยู่ว่าทุกๆ 80,000เลยต้องเปลี่ยน น้ำมันเกียร์
อ่า
กรองเกียร์ก็เหมือนกัน
กองเกียร์ก็คือเป็นอ่างเกียร์นั่นแหละครับใช่ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไปด้วย
เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเกียร์ด้วยเพราะกรองน้ำมันเกียร์ของ
อันนี้ก็เหมือนกัน ใช่ครับ
BM จะเป็นอ่างเลย
เป็นอ่างเลยครับเป็นพลาสติก
ยกทั้งอ่างเลยคือเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่ครับ ตัวนี้ใช่บางทีลูกค้าก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องเปลี่ยนอ่าง
คือในบิลเขียนว่าอ่างแต่จริงๆมันเป็นกรองน้ำมันเกียร์อยู่ในอ่าง
ใช่ครับ มันคือกรอง
คือจริงๆกรองน้ำมันเกียร์เนี่ยอย่าประหยัดนะผมเคยเห็นบางคนเขาบอกผมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์2รอบผมไม่เห็นต้องเปลี่ยนกรองเลย
ครับผม
โอ้ยใช้ไปได้ยังไงเกียร์ลูกหลายตังค์อยู่กรองไม่กี่ตังค์เปลี่ยนกรองด้วยดีกว่า
ใช่ ใช่มันเหมือนเราเอาน้ำมันใหม่มาล้างกองครับคือพวกนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วแป๊บหนึ่งเราถ่ายน้ำมันออกมาดูดำปีเลย
เพราะมันคาอยู่ใน
พอน้ำมันใหม่อ่ะใช่มันไปล้างเอากองที่สกปรกในกอง
ไปล้างความสกปรกในกรองออกมาผสมเข้าไปในเกียร์ใหม่
ออกมา ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่ work สิ
ไม่ work ครับแล้วก็ราคามันไม่สูงมากอะไร เปลี่ยนดีกว่าถ้าเทียบกับราคาเกียร์แล้วคุ้มครับ
เพื่อนๆที่สนใจก็เช็คทาง Facebook Fanpage นะครับมาเล่ประเทศไทยก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้หรือว่าเช็คโดยตรงกับทางเสรีพัฒนาผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับจะมีลิงก์กดเข้าไปดูเลยว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคต่างๆนั้นใครเป็นจำหน่ายและมีร้านค้าใดที่จำหน่ายมาเล่แท้ที่นำเข้าโดยเสรีพัฒนาบ้างแต่นี่ครับคือ5ไส้กรองในรถของท่านราคาหลักร้อยหลักพันเหมือนไม่สำคัญแต่ สำคัญกว่าที่ท่านคิดนะฮะดังนั้นครั้งต่อไปที่จะนำรถเข้าไปใช้บริการที่ใดๆก็ตาม ให้ระบุเลยครับว่าผมขอไส้กรองมาเล่นะครับก็วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณเสรีพัฒนานะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ทุกอย่างในการทำคลิปในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีใจนะที่เขาสนับสนุนช่องของเราเพราะว่าเป็นอะไรที่เราใช้งานอยู่แล้วนะฮะรถทุกคันที่ปั้นไปใช้มาเล่เกือบทุกจุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามกันมานานๆเนี่ยเห็นบ่อยๆกับแบรนด์นี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับไส้กรองรถยนต์ของท่านนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาหลอกขายเราจะอะไรมาอวยหรือเราจะมีความรู้อะไรมาฝากกันนะครับรถปั้นคันต่อไปพี่อาร์ตจะปั้นรถอะไรกันติดตามชมคลิปหน้าครับส่วนที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี บาย